ถ้าเราต้องการตัวหารทุกๆตัวเลยครับนะจริงๆเมื่อกี้ก็เจอไปแล้วล่ะนะครับถ้าต้องการตัวหารทุกตัวเลยนะครับไม่ใช่ต้องการแต่ตัวหารตัวมากสุดนะครับ หลังจากที่เราได้หรม เราก็เอาตัวหรมซึ่งเป็นตัวหารตัวมากสุดอะ ไปไล่ตัวประกอบใช่ไหม แล้วก็มาคัดเลือกเอาแต่ตัวที่มีค่ามากกว่าเศษนั่นแหละครับก็จะได้ตัวหารครบทุกตัวนะเราเจอเราเจอมาก่อนหน้าก่อนหน้าข้อนี้ละ โอเคนะ อ่ะมาดูครับ ข้อนี้บอกว่าจงหาผลรวม ให้หาผลรวมนะ ของ จำนวนเต็มบวก ที่หาร จำนวนเต็มบวกที่ทำหน้าที่เป็นตัวหารนะครับ ได้ตัวหารมาแล้วเอาตัวหารเหล่านั้นมารวมกัน เห็นไหมครับ ไปหารใครไปหารแปดร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วจะเหลือเศษยี่สิบเก้า เหลือเศษยี่สิบเก้านะครับ ไปหารเจ้า ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วมันจะเหลือเศษสามสิบเจ็ด ครับเนี่ยให้หาตัวหาร แล้วเอาตัวหารทุกตัวเลยครับไม่ได้เอาแต่ตัวหารที่มากที่สุด พอได้ตัวหารทุกๆตัวมาแล้ว ให้เอาตัวหารเหล่านั้น มาหาผลรวมครับ นะ ให้เอาตัวหารเหล่านั้นมาหาผลรวมนะครับ โอเคคงไม่งงคำว่าจงหาผลรวมตรงนี้แล้วนะ หาตัวหารให้ได้ทุกตัวหลังจากนั้นก็เอามารวมกันนะครับอ่ะ ข้อนี้ก็ต้องใช้หรมประยุกต์แล้ว นะ ตัวตั้ง เขาให้มาแล้วแต่ว่ามันเป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารไม่ลงตัว นะ แต่หาตัวหารก็ต้องใช้หรมเป็นเครื่องมือครับแต่หรมมันก็จะติดข้อจำกัดของมันว่าต้องใช้กับตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวก็ต้องช่วยมันลงตัวก่อนโดยการเอาเศษมาหักออกครับ เนี่ยแปดร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยนะครับมันจะเหลือเศษอยู่ยี่สิบเก้าก็ต้องหักด้วยยี่สิบเก้าก็เหลือแปดร้อยห้าสิบสอง เป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว ขณะที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครับหารนะครับแล้วมันจะเหลือเศษสามสิบเจ็ดนะครับก็หักด้วยหักด้วยสามสิบเจ็ดครับหักเศษออก จะเหลือ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ดังนั้น ก็นำตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวก็คือ แปดร้อยห้าสิบสอง กับ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง เอาไปหาหรมครับ บังเอิญบังเอิญไอ้สองตัวเนี้ย มันเป็นเลขที่หารกันเองลงตัวครับ เด็กลองย้อนกลับไป ถ้าเป็นเลขที่หารกันลงตัวเงี้ยครับสิบสองกับหกสิบอ่ะ ถ้าพูดถึงหรมก่อน หรมจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าเลขถ้าหารเลขที่มันหารกันลงตัว ถ้าสิบสองกับหกสิบ ซึ่งเป็นเลขที่หารกันลงตัว หรมจะได้
สิบสอง
เท่ากับ เออเท่ากับตัวน้อย ขณะที่ครน จะได้ หกสิบ
หกสิบ
เออ เห็นนะครับถ้าเป็นเลขที่หารกันลงตัวนะ ถ้าเป็นเลขที่หารกันลงตัว นะ หรมเท่ากับตัวน้อยครนจะเท่ากับตัวมาก บังเอิญจริงๆไอ้สองตัวเนี้ย มันหารกันลงตัวครับ เนี่ยเด็กๆลองดูนะ ลองเอาแปดร้อยห้าสิบสองคูณด้วยหกครับ หก สอง สิบสอง สิบสองทดหนึ่ง ห้า หก สามสิบทดหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ด ใส่ทดสามนะครับแปด หก สี่สิบแปดทดสามเป็นห้าสิบเอ็ดโอ้พอดีเลย เนี่ยแปลว่าถ้าเอาห้า หนึ่ง หนึ่ง สองตั้งเอาแปดร้อยห้าสิบสองไปหารนะครับ มันจะได้หกครั้งครับ การหารมันลงตัวพอดีเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดหรมของมันนะครับ หรมของมันก็จะได้เท่ากับตัวน้อยครับ แปดร้อยห้าสิบสองครับ ถ้าเราคิดครนก็จะได้ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง อันนี้งงๆป่ะครับ อ่า เห็นนะ ดังนั้นจำนวนนับที่เป็นตัวหารตัวมากสุด ครับ จำนวนนับที่เป็นตัวหารตัวมากสุด ก็เท่ากับหรมก็คือ แปดร้อยห้าสิบสอง ถ้าเราต้องการหาตัวหารทุกตัวเลยครับ มันก็ต้องเป็นตัวประกอบของหรมที่มีค่ามากกว่าเศษ นะครับ เราไปเช็คเศษซิเศษมันเหลืออะไรกันบ้างนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบเจ็ดต้องมีค่ามากกว่าเศษสามสิบเจ็ด ก็ไล่ตัวประกอบของแปดร้อยห้าสิบสองครับ แล้วเดี๋ยวคัดเลือกแต่ตัวที่มีค่ามากกว่าสามสิบเจ็ดนะครับ ค่อยๆแตกมาดูกัน สี่คูณด้วยสองร้อยสิบสาม สี่ก็เป็นสองกับสอง ตัวประกอบมันก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เกิดจากสองคูณสอง ห้าไม่มี หกได้เกิดจากสองคูณสาม เจ็ดไม่มี แปดไม่มี เก้าไม่มีสิบไม่มี สิบเอ็ดไม่มี สิบสองมี สองคูณสองคูณสามได้สิบสอง แล้วก็กระโดดไปเจ็ดสิบเอ็ดเลยครับ จากสิบสองแล้วกระโดดไปเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะครับ จากคู่สิบสองกับเจ็ดสิบเอ็ด หก ก็ต้องกลับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลองนึกดูนะ ตัวนี้ลดลงสองเท่างั้นตัวนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นสองเท่า ตัวนี้ ลดลงไปสามเท่า ตัวนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นสามเท่า จากสิบสองลดลงเหลือสี่ลดลงสามเท่าเจ็ดสิบเอ็ดก็เลยต้องเพิ่มขึ้นสามเท่าเป็นสองร้อยสิบสามนะครับ หรือมองว่าอย่างนี้นะครับ หก ก็ต้องคูณกับคู่นี้ หกคือสองคูณสามนะครับ นั้นที่จะคูณกับหกก็ต้องเป็นสองคูณเจ็ดสิบเอ็ดก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต่อไปสี่ สี่ก็คือสองคูณสองก็ต้องคูณกับคู่นี้ สามคูณกับเจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็คือสองร้อยสิบสาม ต่อไป สามนะครับ สามก็ต้องคูณกับตรงนี้ครับเจ็ดสิบเอ็ดคูณด้วยสองคูณสอง เจ็ดสิบเอ็ดคูณด้วยสี่ก็สองแปดสี่ สามไปแล้วนะครับ ต่อไปสอง ก็ต้องคูณกับชุดนี้นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดคูณหก สี่สองหก หนึ่งก็คูณกับแปดห้าสอง อันนี้คือตอนที่เราไล่ตัวประกอบของแปดห้าสองนะครับ ตัวประกอบของแปดห้าสอง ที่มีค่ามากกว่าเศษสามสิบเจ็ด ก็จะได้แก่ เออตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง สองร้อยสิบสาม สองร้อยแปดสิบสี่ สี่ร้อยยี่สิบหก แปดร้อยห้าสิบสอง ดังนั้นผลรวมของพวกที่เป็นตัวหารนะครับเนี่ยพวกนี้ใช้เป็นตัวหารได้ครับเพราะมันมีค่ามากกว่าเศษ เจ็ดสิบเอ็ดบวกร้อยสี่สิบสองบวกสองร้อยสิบสาม บวกสองร้อยแปดสิบสี่ บวกสี่ร้อยยี่สิบหก บวกแปดร้อยห้าสิบสอง ใช้การดึงตัวร่วมครับ เจ็ดสิบเอ็ดคือเจ็ดสิบเอ็ดคูณหนึ่ง ร้อยสี่สิบสองคือเจ็ดสิบเอ็ดคูณสอง สองร้อยสิบสามคือเจ็ดสิบเอ็ดคูณสาม สองร้อยแปดสิบสี่คือเจ็ดสิบเอ็ดคูณสี่ สี่ร้อยยี่สิบหกคือเจ็ดสิบเอ็ดคูณหก แปดร้อยห้าสิบสอง คือเจ็ดสิบเอ็ดคูณสิบสอง หนึ่งตัวร่วมเจ็ดสิบเอ็ดออกนะครับหนึ่งตัวร่วมเจ็ดสิบเอ็ดออก เจ็ดสิบเอ็ดที่คูณอยู่นะครับดึงออกมานะครับ ก็จะเหลือเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ บวกหก บวกสิบสอง ก็จะเป็นเจ็ดสิบเอ็ดคูณกับยี่สิบแปด สิบบวกสิบแปดเป็นยี่สิบแปดอ่ะเจ็ดสิบเอ็ดคูณยี่สิบแปด ขอคูณเลขก่อนนะ เจ็ดสิบเอ็ดคูณยี่สิบแปด ห้าหกแปด เจ็ดสิบเอ็ดคูณสองได้ร้อยสี่สิบสอง หนึ่งเก้าแปดแปดป่ะ